สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผมกับช่องคิดได้ทำเองbyช่างเอนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา ดูแบตเตอรี่นะครับผม สองตัวนี้นะครับ ว่าตัวไหนมันเสียไม่เสียนะครับผม นี่ครับดูครับใหม่ๆนะครับใหม่ๆทั้งคู่เลยนะครับนี่ครับ เพิ่งถอดออกจากเครื่องนะครับ UPS นะครับ อันดับแรกครับผม ถ้าเพื่อนๆมี มัลติมิเตอร์นะครับผมนี่ครับ ผมก็ ปรับมาที่ม่านไฟนะครับผม เป็นไฟกระแสตรงนะครับผมไฟ DC นะครับ ผมจะมาวัดให้ดูครับวัดแรงดันไฟก่อนนะครับ เริ่มจากแบตลูกแรกนะครับ นี่ครับแบตลูกแรกนะครับ แรงดันไฟนะครับผมอยู่ที่นะครับ 12.79 โวลต์นะครับ แล้วอีกลูกล่ะครับ อีกลูกนะครับผมก็คือลูกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูครับได้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ 12.72 นะครับผม ถ้าผม นะครับ เล่นใหม่เล่นแบตแรกๆครับ ผมจะนึกว่าครับไอ้แบตตัวนี้ครับมันดีกว่าตัวนี้นะครับ และเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับก็ตัวเนี้ย แรงดันมาสูงกว่าตัวนี้ ก็เลยคิดว่าไอ้แบตตัวเนี้ยมันดีกว่า เดี๋ยววัดใหม่ให้ดูอีกรอบนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ 12.81 นะครับ แล้วอีกตัวล่ะ 12.72 นะครับ ถ้าเราวัดแค่นี้ครับเราจะไม่สามารถรู้ได้ครับผมว่า ไอ้แบตตัวไหน มันใช้ดีหรือไม่ดีนะครับผมคือ ผมก็เลย นี่ครับก็ไปซื้อในสั่งมาจาก Lazada ครับถูกๆครับ ก็ใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับผม ถึงมันจะไม่แม่นยำแต่มันก็ได้ไกด์ไลน์นะครับว่าตัวไหน พอใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดตัว นี้นะครับที่แรงดันไฟนะครับ 12.8 อะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูเลยครับว่าค่า CCA ของ ไอ้แบตลูกนี้มันจะเท่าไหร่นะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับก็จะบอกโวลต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 12.79 โวลต์นะครับผมก็ ให้เลยครับ 12.8 นะครับผมเอามา test แบตเตอรี่ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับค่า CCA มีแค่นะครับผม 45 CCA นะครับผม ตัวนี้ครับที่เรา นึกว่าทีแรกมันจะดีนะครับนี่ครับ12ครับ มาลองอีกตัวครับตัวเรา คิดว่าแบตลูกนี้ไม่ดีเท่า ลูกนี้นะครับ มาดูครับนี่ครับ 12.7 นะครับผมแรงดันไฟครับ เราไปดูค่า CCA นะครับ นี่ครับ125 CCA นะครับผม นี่ครับก็คือ ตัวนี้ แรงดันไฟนะครับผม น้อยกว่า แรงดันไฟตัวนี้แต่ค่า CCA ตัวนี้ นะครับเยอะกว่าตัวนี้นะครับ อาการของ UPS นะครับผม เวลาเราเสียบใช้งานนะครับผม UPS มันจะร้องนะครับ มันจะร้องตีดนะครับ ถ้าเราเอามัลติมิเตอร์วัดนะครับ เราจะไม่สามารถรู้เลยนะครับว่าไอ้แบตตัวนี้มันเสียนะครับ มันก็ไม่เสียแล้วครับแต่ว่าค่า CCA มันน้อยครับผม ทำให้เวลาเราใช้งานกับไอ้ตัว UPS ตัวนี้ มันร้องนะครับ ร้องตีดตีดนะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราถอดปลั๊กออกนะครับก็คือคอมเรามันจะดับทันทีเลยนะครับ ตามจริงนะครับผมค่า standby ของไอ้ UPS ตัวนี้นะครับจะได้ 10-15 นาทีนะครับแล้วแต่การใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการนะครับ เช็คศึกษาเบื้องต้นนะครับผม จะมาลองครับผมนี่ครับฟื้นฟู ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมมา test ให้ดูเลยนะครับ ไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมครับดูครับว่ามันจะชาร์จเข้าเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ผมวัดค่าให้ดูนะครับ45 CCA นะครับผมแบตลูกนี้นะครับ นี่ครับมีตัว J นะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จไว้เลยนะครับ ถ้าชาร์จดูนะครับว่าชาร์จมันจะชาร์จเข้าไหมครับ ดูไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับดูค่าครับของเครื่องชาร์จครับสถานะจะว่ายังไงนะครับนี่ครับผมชาร์จไม่เข้านะครับผม เครื่องชาร์จบอกว่า full นะครับก็คือเต็มแล้วนะครับผม นี่ครับชาร์จไม่เข้าครับเดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มนะครับ repair นะครับ ก่อนที่จะ repair นะครับผม เดี๋ยวผมวัด กระแสให้ดูเลยครับ ดูกระแสอะไรก่อนนะครับ นี่นะครับ ปรับมาที่ครับแอมนะครับแอมมิเตอร์นะครับ กระแส DC นะครับผม ของไปที่ขั้วบวกนะครับ นี่ครับกระแสไหลไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ผมจะมาปรับตรง repair นะครับ ปรับเลยครับ นี่ครับผม repair แล้วนะครับนี่ครับ กด repair ก็กดตัวนี้นะครับปั๊บนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ครับ นี่ครับชาร์จแล้วครับ มาดูกระแสบ้างครับ นี่ครับกระแสครับวิ่งแล้วครับผม 2.1614 นี่ครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงนี้นะครับผม การฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ จากที่ผมสังเกตครับมันจะลงมาเรื่อยๆครับผม เห็นไหมครับลงมาเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะ ดันกระแสครับเข้าไปใหม่ครับผม จากน้อยไปมากจากมากมาน้อยจากน้อยไปมากอยู่ประมาณนี้นะครับ ตามที่ผมใช้งานมานะครับ นี่ครับ ก็มาลองนะครับ ฟื้นฟูดูนะครับว่า ไอ้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับพอฟื้นฟูเสร็จนะครับ มันจะได้ค่า CCA สักเท่าไหร่นะครับผม แล้วเราจะสามารถนำแบตเตอรี่ลูกนี้ครับกลับมาใช้งานได้อีกไหมครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ